โรงเรียนสารสาสน์สมุทรสาร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องคนดีศรีโรงเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูผู้สอน ครู Supicha Semlub ค่ะ Good afternoon, student. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนสบายดีทุกคนนะคะ ส่วน teacher สบายดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาไทย แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะนักเรียน เราต้องไปลับสมองกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปลับสมองกันนะคะ นักเรียนคะ วันนี้ลับสมองเราลงสมุดนะคะ และก็มีแบบฝึกหัดด้วยนะคะ วันนี้ลงสมุดนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเตรียมสมุดให้เรียบร้อยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปลับสมองพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ First of all, it's time to do a brain wave. เริ่มแรกเลยคือการลับสมองนะคะ ให้นักเรียนเตรียมไว้ทั้งหมดมี 4 ข้อนะคะ จะเป็นเขียนไทยนะคะ teacher จะบอก 2 ครั้งนะคะ ให้นักเรียนสะกดในใจนะคะ และนักเรียนเขียนลงไปนะคะ ถ้านักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ Are you ready? พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ Brain wave number one, number one กิตติศัพท์ Again อีกครั้งนะคะ กิตติศัพท์ Next, number two, number two วอกแวก วอกแวก Next, number three, number three รางวัล Again อีกครั้งนะคะ รางวัล Next, number four, number four สมาธิ สมาธิ Are you finish? นักเรียนเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ Let's check your answer. เรามาตรวจคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 คำว่ากิตติศัพท์ อีกครั้งนะคะ กิตติศัพท์ มีใครเขียนถูกบ้างไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน คำที่สองนะคะคำว่าวอกแวก อีกครั้งนะคะ วอกแวก มีใครเขียนถูกบ้างไหมคะ เก่งมากค่ะ คำที่สามนะคะคำว่ารางวัล รางวัล คำที่ 4 สมาธิ สมาธิ Who has all the right answer? มีใครเขียนถูกหมดบ้างไหมคะ มีไหมคะ เก่งมากค่ะ teacher คิดว่านักเรียนเขียนได้ถูกต้องทุกคนนะคะ เก่งมากค่ะ very good. Clap your hand ตบมือตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปอ่านคำยาก และเรียนรู้ความหมายของคำเหล่านั้นพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งครั้งนะคะ และสะกดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านและสะกดตาม teacher นะคะ Are you ready? นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านและสะกดคำกันเลยค่ะ คำแรกเลยนะคะนักเรียน คำที่หนึ่งคำว่าวอกแวก Repeat after me. สะกดค่ะ วออกวอก แอวอกแวก อ่านว่าวอกแวก ต่อไปนะคะ คำที่สองคำว่า กิตติศัพท์ สะกดค่ะ กออิตอกิต ตออิติ สอไม้หันอากาศ พอทอกรันศัพท์ อ่านว่ากิตติศัพท์ คำที่สามนะคะคำว่า สมาธิ สะกดค่ะ สมอาสมา ทออิธิ อ่านว่าสมาธิ ต่อไปนะคะคำที่สี่นะคะ รางวัล สะกดค่ะ รออางอราง วอไม้หันอากาศ รอวัน อ่านว่า รางวัล เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนอ่านและสะกดคำได้ทุกคนใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ความหมายของคำเหล่านี้กันเลยนะคะ คำทั้ง 4 คำนี้นะคะ เป็นคำในบทที่ 11 เรื่องคนดีศรีโรงเรียนนะคะ วอกแวก หมายถึงอะไร มีใครตอบ teacher ได้ไหมคะ ความหมายของคำว่าแวกวอกแวกนะคะ ก็คืออาการที่กระแสจิตไม่แน่นอนนั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า กิตติศัพท์ กิตติศัพท์หมายถึงเสียงเล่าลือนั่นเองค่ะคำที่สามนะคะคำว่าสมาธิ สมาธิหมายถึงทำจิตใจให้ตั้งมั่นนะคะคำว่าสมาธิหมายถึงทำจิตใจให้ตั้งมั่นคำสุดท้ายนะคะคำว่ารางวัล รางวัลหมายถึงการได้รับการยกย่องในการทำหน้าที่นะคะ วันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ teacher ก็มีเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เด็ก เด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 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 เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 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 เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากฟังเพลงหน้าที่เด็กดีไปแล้วนะคะ หน้าที่ของเด็กดีมีอยู่ 10 อย่างด้วยกันนะคะ teacher คิดว่านักเรียนนำไปปฏิบัติได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนักเรียนว่าหน้าที่ของเด็กดี 10 อย่างมีอะไรบ้าง 1. นับถือศาสนา 2. รักษาธรรมเนียมมั่น 3. เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ 4. วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน 5. ยึดมั่นกตัญญูนะคะ 6. เป็นผู้รู้รักการงาน 7. ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญ ต้องมานะบากบั่น ไม่เกียจคร้าน 8. รู้จักออมประหยัดนะคะ 9. ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล และก็มีน้ำใจนักกีฬากล้าหาญด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ 10. ทำตัวให้เป็นประโยชน์นะคะ รู้บาปบุญคุณโทษ 10 ข้อ teacher คิดว่านักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะไปทำความรู้จักกับคนดีศรีโรงเรียนนะคะ คนดีศรีโรงเรียนนะคะ จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีบทที่ 11 นะคะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะ ว่าใครเอ่ยที่เป็นคนดีศรีโรงเรียน เรื่องราวของคนดีศรีโรงเรียนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมจากคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ Are you ready? นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
การอ่านในใจบทเรียนเรื่องคนดีศรีโรงเรียน บทนี้ยกความอดทนว่ามีผลดีหนักหนา อดกลั้นมั่นสัจจา มากคุณค่าดังแถลง พูดแนะนำสนทนาใช้วาจาไม่เคลือบแคลง โน้มน้าวใจไม่เสแสร้ง พูดโต้แย้งระวังคำ สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่ได้ฟังบทกลอนกันไปแล้ว พอจะเดากันได้ไหมครับว่า วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องอะไร ใช่แล้วครับ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับคนดีศรีโรงเรียน ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ดึกแล้วทุกอย่างในบ้านเงียบสงบ แต่ผมยังไม่หลับ นอนดิ้นไปดิ้นมา ก็จะให้ผมหลับได้ยังไงอ่ะในเมื่อเสียงของคุณครูยังก้องอยู่ในหูของผมจนถึงขนาดนี้โรงเรียนจะจัดให้มีการประกวดคนดีศรีโรงเรียน ใครจะทำโครงการอะไรก็เสนอมา จะมีการตัดสินก่อนปิดภาคปลาย คุณครูพูดอะไรต่อ ผมหูอื้อฟังไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะเสียงทั้งห้องดังแซดขึ้นมาทันที กลุ่มยายพิมพ์จะไปดูเด็กอนุบาลตอนพักกลางวัน กลุ่มเจ้าท็อปจะไปดูแปลงดอกไม้ โอ้ย กลุ่มโน้นกลุ่มเนี้ยแผนเด็ดๆกันทั้งนั้น แล้วผมจะทำอะไรดี กระทาชายในกล้าวนี้ก็อยากเป็นคนดีศรีโรงเรียนเหมือนกัน แต่พอหันไปมองซ้าย ขวาเจอหน้าเต้และจ้อน ผมก็ต้องปิดปากโครงการที่เสนอติดอยู่ที่คอหอย พูดไม่ออก อันที่จริงผมรู้จักทั้งเต้และจ้อนมาตั้งแต่ป.1 แล้ว บางปีอยู่ด้วยกัน บางปีแยกย้ายกันไป จนมาปีนี้เราต้องโคจรมาอยู่ร่วมชั้นกันอีก ตั้งแต่เปิดภาคเรียนวันแรกแล้ว คุณครูเรียกผมไปคุยด้วย
กล้าวจ๊ะ ครูขอฝากเต้กับจ้อนให้นั่งกับกล้าวได้ไหม แล้วช่วยครูดูแลเพื่อนด้วย
โอ๊ย เสร็จแน่แย่แล้ว ผมอยากจะร้องออกมาดังๆ เพราะกิตติศัพท์ของสองคนเนี้ยใครๆก็สั่นหน้า เหมือนเพลงเด็กที่นิยมกันอยู่ระยะหนึ่งใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมจึงส่ายหน้าเลย ขณะที่ผมยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนั้น คุณครูก็รินน้ำผึ้งรดหัวใจผมทันที
ครูรู้ว่าเป็นภาระหนักของกล้าว แต่ครูดูแล้วว่ากล้าวทำได้ เพราะกล้าวเป็นเด็กดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แต่ถ้ากล้าวทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ครูจะลองคุยกับคนอื่นดู
มีหรอครับที่ผมจะยอมปล่อยโอกาสนี้ ในเมื่อคุณครูท่านเห็นรูปทองของผมแล้ว ต้องบอกว่างานนี้ทุ่มสุดตัว แต่เอ๊ะมันจะตลอดรอดฝั่งไหมเนี่ย ผมขอเล่าให้ฟังทีละคนก่อนแล้วกัน ว่าทั้งสองคนนี้ก็มีอะไรพิเศษ เต้ซนมากจนถึงมากที่สุด หยุกหยิกอยู่ไม่นิ่ง ไม่เคยนั่งติดที่ เดี๋ยวมุดใต้โต๊ะคลานไปตามพื้นห้อง ไม่ค่อยฟังเวลาใครพูดด้วย ฟังคุณครูสอนได้เพียงชั่วครู่ นับหนึ่งยังไม่ถึง10เลย เต้หาเรื่องอื่นมาทำได้แล้ว พับกระดาษเป็นเครื่องบินร่อนไปกลางห้อง หยิบยางลบสองก้อนมาทำเป็นรถชนกัน เต้รอคอยไม่เป็น ถ้าอยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้น พูดโพล่งโดยไม่คิดไม่สนใจว่าขณะนั้นทั้งห้องจะทำอะไรจะไปรบกวนใครหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เต้วางของผิดที่เต้จะจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหน กระติกน้ำหายไปหลายใบแล้ว เรื่องเขียนทุกชิ้นแม้มีป้ายชื่อติดเต้ก็ไม่เคยสนใจเก็บขณะที่เพื่อนๆกำลังตั้งใจเรียนเต้จะคอยแหย่เพื่อนที่นั่งข้างๆหรือชวนคุยทำให้เพื่อนขาดสมาธิไปด้วยคุณครูต้องคอยเรียกชื่อแทบทุกนาทีอันที่จริงเต้สมองดีขนาดวอกแวกไม่มีสมาธิอย่างเงี้ยเต้ยังจำสิ่งที่คุณครูสอนได้มากกว่าเพื่อนบางคนเสียอีกเต้เก่งเลขแก้โจทย์ปัญหาได้เก่งแต่เต้ไม่เคยมีการบ้านมาส่งครูเลยไม่ว่าวิชาอะไร เวลาพักทีไรเต้ไม่เคยอยู่นิ่งมีอะไรที่ปีนได้ปีนหมดเล่นอะไรที่แผลงสุดๆเช่นไปจับหนอนบนต้นไม้มาปล่อยบนหัวเพื่อนน่ะ เวลากินอาหารกลางวันเพื่อนๆจะเลือกนั่งให้ห่างๆเต้เพราะกินอะไรก็หกเลอะเทอะช้อนกระเด็นส้อมตกบางทีนะถึงกับหงายท้องตกเก้าอี้ไปเลยก็มี เพื่อนๆเบื่อเต้มาก บางคนหลีกเลี่ยงไม่อยากเข้าใกล้ ใครจะนึกบ้างว่าเด็กอย่างเต้ร้องไห้เสียใจเป็น เราพยายามแล้วนะกล้าว เราอยากทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนเพื่อนๆ แต่เราบังคับตัวเองไม่ได้เลย ถ้าใครมาจับตัวเรามัดไว้ให้เราอยู่กับที่นั่งละเราต้องตายแน่ๆ ผมสงสารเต้จับใจก็ได้แต่ปลอบโยนไปตามประสา และวันหนึ่งพ่อกับแม่พาเต้ไปหาหมอ เพราะทุกคนในบ้านเองก็สุดจะทนกับพฤติกรรมของเต้ หมอบอกว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้น ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของสมอง มีผลทำให้เต้มีพฤติกรรมแปลกๆ อารมณ์วู่วาม ไม่มีสมาธิในการเรียน เข้าสังคมกับผู้อื่นไม่ได้ หมอต้องสั่งยาให้เต้กินเป็นประจำทุกวัน ยาจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์สมองให้หลั่งสารบางชนิดออกมาให้มากขึ้น เท่าระดับที่เด็กปกติควรจะมี ซึ่งช่วยให้เต้สามารถควบคุมตัวเองได้ดี มีสมาธิยาวนาน เรียนหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแต่เต้กินยา ผมเหนื่อยน้อยลง เพราะว่าผมไม่ต้องวิ่งไล่ตามเต้ไปทุกที่ ไม่ต้องลากเต้กลับเข้าห้อง หรือคอยเตือนไม่ให้ทำอะไรแปลกๆ หรือควบคุมให้ทำงาน ทำการบ้าน แต่ไม่ใช่ว่าผมจะเลิกดูไปเลยนะ ผมยังต้องช่วยดูแลเต้ในเรื่องการทำงานและกินยาตามเวลา เพียงแต่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ฟังเรื่องของเต้ไปแล้ว ปวดหัวแทนกล้าวเลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของจอนเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ โดยกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ดูสิ มัวเล่าเรื่องของเต้ซะเพลิน จนเกือบลืมเรื่องของจอนไปแล้ว จอนเป็นโรคแปลกอีกอย่างหนึ่งไม่แสดงออกให้เห็นแบบปวดหัวตัวร้อนไอจามหรือไม่ซนแบบเต้ แต่จะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนมากกว่า จอนเคยไปหาหมอ หมอบอกว่าอาการอย่างนี้เรียกว่าภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ มีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองอีกเช่นเดียวกัน ใครจะเชื่อบ้างว่าเรียนมาจนถึงขั้นนี้แล้ว จอนอ่านหนังสือไม่ออก ต้องใช้เวลาในการอ่านนานมากจำสระพยัญชนะสับสน ตัวพยัญชนะที่คล้ายกัน จอนก็จะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเรียกว่าอะไร และเขียนอย่างไร เช่น ดอเด็ก คอควาย ถอถุง พอสำเภา นอนเนน ชอเชอ ฝอฝา ฟอฟัน หอพึ่ง พอพาน อ่านหนังสือข้ามบ้าง สลับตำแหน่งหรืออ่านตามที่ตัวเองคิดบ้าง มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ขณะซ้อมละคร จอนได้พูดคำพูดบทหนึ่งว่า อย่ามาแหยม แต่จอนพูดออกมาเต็มเสียงว่าอยากกินแหนม เวลาอ่านหนังสือถ้าเป็นประโยคยาวๆผมจะช่วยขีดแบ่งวรรคไว้ให้เพราะจ้อนมองเห็นตัวอักษรหรือคำไม่ชัดเจนบางครั้งกำลังอ่านอยู่จ้อนก็ร้องขึ้นมาว่าตัวหนังสือวิ่งไล่กันบ้างไม่เท่ากันบ้าง จ้อนมีปัญหาเรื่องการเขียนมักสะกดคำผิดเขียนตามเสียงที่ตนได้ยินเช่นเกษตรเขียนเป็นกะเศษไม่สามารถลอกงานบนกระดานได้เว้นช่องไฟไม่ถูกต้องลายมือแบบไก่เขี่ยผมต้องคอยช่วยดูแลให้จ้อนทำงานถูกต้องหรือไม่ก็อ่านคำสั่งให้ฟัง นอกจากเรื่องภาษาแล้วจ้อนยังมีปัญหาทางคณิตศาสตร์เช่นท่องสูตรคูณไม่ได้อ่านตัวเลขกลับกันเช่น13อ่านเป็น31บางทีคูณหารด้วยโจทย์เลขง่ายๆจ้อนยังทำไม่ได้ผมก็ต้องช่วยทบทวนอีกเช่นกัน ทั้งเต้และจ้อนเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากทุกคนที่อยู่รอบข้างถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นโรคที่ต่างกันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันแต่ทั้งสองก็มีจิตใจเหมือนคนปกติที่อยากมีเพื่อนอยากให้คนยอมรับไม่ชอบให้ใครมาดูถูกถ้าใครไม่สามารถช่วยเหลือทั้งเต้และจ้อนได้เหมือนอย่างที่ผมทำแล้วก็อย่างน้อยก็ช่วยให้กำลังใจก็แล้วกัน แล้ววันตัดสินการประกวดคนดีศรีโรงเรียนก็มาถึงในห้องประชุมโรงเรียนผมมีเต้กับจ้อนนั่งขนาบซ้ายขวาผมฟังพิธีกรประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆจนครบผมปรบมือแสดงความยินดีด้วยจากใจจริงแม้ผมจะเสียดายใจแทบขาดที่ไม่ได้มีส่วนร่วมด้วย แต่ผมก็ไม่โทษเพื่อนรักทั้งสองคนนี้เพราะผมตั้งใจช่วยเหลือเขาอย่างเต็มใจที่สุดแต่แล้วผมก็ต้องหูผึ่งเมื่อพิธีกรประกาศ
รางวัลต่อไปนี้ เป็นรางวัลเกียรติยศ คนดีศรีโรงเรียนที่ได้จากการเสนอชื่อของครูทั้งโรงเรียน ผู้ที่ได้รับรางวัลคือ
ชื่อที่ประกาศนั้นผมหูฝาดไปหรือเปล่าทั้งเต้และจ้อนหัวเราะลั่นด้วยความดีใจแล้วช่วยกันดันหลังผมออกมา ไปเกล้าไปรับรางวัลคุณครูประกาศเรียกชื่อเกล้าแล้วดีใจจังเลย ผมเดินตัวลอยไปบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ยผมนี่เหรอเป็นคนดีศรีโรงเรียนถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจผลที่ตอบแทนกลับมานั้นยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิดเพื่อนๆเห็นด้วยกับผมหรือไม่ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆกับเรื่องคนดีศรีโรงเรียนและในคาบหน้าเรามารู้จักกับคำศัพท์กันบ้างนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอเรื่องคนดีศรีโรงเรียนจบ นักเรียนก็คงพอจะเข้าใจในเนื้อหานะคะ เดี๋ยว teacher จะสรุปเรื่องย่อๆ เรื่องคนดีศรีโรงเรียนให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากในเนื้อหานะคะ จากในเรื่องนะคะ คุณครูได้เอ่ยปากฝากเต้กับจ้อนให้ว่านเป็นคนช่วยดูแลเพื่อน ซึ่ง เต้เป็นเด็กที่ซนมาก ไม่เคยนั่งนิ่งติดกับที่เลย ไม่ฟังใครพูดด้วย ไม่ทำการบ้านส่งครู ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตาม พฤติกรรมของเต้ทำให้คนในบ้านของเขาเองก็สุดจะทน พ่อกับแม่ของเต้ก็เลยพาเต้ไปหาหมอ หมอบอกว่าเต้เป็นโรคสมาธิสั้น จึงได้สั่งยาให้เต้กิน ซึ่งว่านก็จะเป็นคนช่วยเอายาให้เต้กินตามเวลาที่กำหนด พฤติกรรมของเต้ก็จึงดีขึ้น ว่านก็เลยหายเหนื่อยขึ้นมานะคะ ส่วนจ้อนนะคะ จ้อนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหา จ้อนอ่านหนังสือไม่ออก จำสระและพยัญชนะสับสน การเขียนก็มีปัญหาสะกดคำผิด เขียนได้แต่คำง่ายๆ ตามเสียงที่ได้ยินนะคะ ท่องสูตรคูณก็ไม่ได้ เลขง่ายๆก็ทำไม่ได้ ทั้งเต้และจ้อนนะคะ ต้องการความช่วยเหลือจากทุกคนที่อยู่ข้างๆ ผลการช่วยเหลือของเพื่อนนะคะ ครูได้ประกาศให้ว่านเป็นผู้ช่วยเหลือเต้และจ้อน และก็ได้รับรางวัลเกียรติยศนะคะ เป็นคนดีศรีโรงเรียนนะคะ เป็นที่น่าชื่นชมยินดีกับครูและเพื่อนๆเป็นอย่างยิ่ง เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เรื่องคนดีศรีโรงเรียนนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ งั้นเดี๋ยวนักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 183 ค่ะ ทุกคนเปิดหนังสือหน้า 183 นะคะ เมื่อเปิดแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านย่อหน้าสุดท้าย กันนะคะ Repeat after me นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ ผลของการช่วยเหลือเพื่อน ครูประกาศให้ว่าน ผู้ช่วยเหลือเต้และจ้อน ได้รับรางวัลเกียรติยศ เป็นคนดีศรีโรงเรียน เป็นที่ชื่นชมยินดี ของครูและเพื่อนๆ เป็นอย่างยิ่ง ให้นักเรียนนะคะทำไฮไลท์นะคะ ถ้านักเรียนมีปากกาสี นักเรียนก็สามารถที่จะ ขีดได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะ ขีดเส้นใต้ย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ตรงถ้าคนเราทำอะไร โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้น ยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิด เพื่อนๆเห็นด้วยกับผมไหมครับให้นักเรียนขีดเส้นใต้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนคะวันนี้แบบฝึกหัดให้ลงสมุดนะคะ แบบฝึกหัดให้ลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนด้วยลายมือบรรจงนะคะทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเสร็จ1ข้อนะคะ ตอบคำถามเสร็จ1ข้อให้นักเรียนขีดเส้นคั่นเลยนะ แล้วก็ทำต่อข้อต่อไปนะคะ ทีนี้แบบฝึกหัดวันนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ข้อนะคะ เป็นจงตอบคำถามนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เราได้เรียนไปนะคะ เรื่องคนดีศรีโรงเรียนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแบบฝึกหัดมีอะไรบ้าง ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน จงตอบคำถาม เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ Repeat after me ข้อที่ 1 ใครได้รับรางวัล เกียรติยศ คนดีศรีโรงเรียน again อีกครั้งนะคะ ข้อ 1 ใครได้รับรางวัล เกียรติยศ คนดีศรีโรงเรียน นักเรียนตอบได้ไหมคะ ใครได้รับรางวัลนี้คะ เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นว่านนั่นเองค่ะ ว่านได้รับรางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัลเกียรติยศนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนข้อที่ 2 เต้มีความผิดปกติทางสมอง ไม่มีสมาธิ เขาเป็นโรคชนิดใด again อีกครั้งนะคะ เต้มีความผิดปกติทางสมอง ไม่มีสมาธิ เขาเป็นโรคชนิดใด มีใครตอบได้บ้างคะ มีใครตอบได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เป็นโรคสมาธิสั้น เก่งมากค่ะ สมาธิสั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 จอห์นอ่านหนังสือไม่ออก และจำสระพยัญชนะไม่ได้ เกิดจากสาเหตุใด อีกครั้งนะคะ จอห์นอ่านหนังสือไม่ออก และจำสระพยัญชนะไม่ได้ เกิดจากสาเหตุใด นักเรียนตอบได้ไหมคะ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะนักเรียน เกิดจากการทำงานผิดปกติของสมองนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตอบคำถามทั้ง3ข้อนี้นะคะ ให้เขียนด้วยลายมือบรรจงนะคะ แล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ส่งให้ teacher ดูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน Repeat after me นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ ถ้าคนเราทำอะไร โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้น ยิ่งใหญ่และมีค่ามากเกินกว่าที่คาดคิด ดังคำที่กล่าวว่า การทำดีย่อมได้ดี Again อีกครั้งนะคะ นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ ถ้าคนเราทำอะไร โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้น ยิ่งใหญ่และมีค่ามากเกินกว่าที่คาดคิด ดังคำที่ว่า การทำดีย่อมได้ดี เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนก็คงพอจะเข้าใจนะคะ นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ และพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอให้นักเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ อ่านหนังสือมากๆนะคะ ท่องสูตรคูณ ท่องคำศัพท์นะคะ และถ้าจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านนะคะ นักเรียนต้องสวมแมสทุกครั้งนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Bye bye สวัสดีค่ะ.